เจริญสุขเจริญพร ญาติโยมเบิดทุกท่านทุกคนเนาะ ที่ติดตามรับฟังรับชมเนาะ มื้อนี้ก็จะได้นำเอาสัจธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มากล่าวสู่ญาติโยมได้ไปพินิจพิจารณาเนาะ ก็คือมาให้ความรู้เนาะ ทางเรื่องพุทธศาสนาเนาะ จะได้นำเอาประเด็นหลักธรรมคำสอนของพุทธเจ้าเนาะ มากล่าวสู่ญาติโยมเนาะ ทุกท่านทุกคนได้ฟังเนาะ ซึ่งมีคนหลายๆ คนที่มีความสงสัยในเรื่องที่เอิ้นว่า ตายแล้วสิได้เกิดบ่นะ หรือว่าชาติหน้ามีบ่ซี้นะ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่เรื่องที่แบบคนเฮามันพิจารณาบ่ได้เนาะ แนมบ่เห็นจั่งซี้นะ ก็เลยมันมีความสงสัยอะเนาะ มีความสงสัยในเรื่องนี้เป็นส่วนใหญ่นะ ว่าชาติหน้ามีอีหลีอยู่บ่ หรือบ่มี หรือว่าตายแล้วก็บ่ได้เกิดเลยจั่งซี้นะเนาะ แต่พระศาสดาเพิ่นได้ทรงกล่าวไว้อยู่เนาะ พุทธเจ้าเฮาเพิ่นได้ทรงกล่าวไว้อยู่เนาะ สำหรับเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นในภาษาทางโลกนี่ก็มีคนอยู่หลายจำพวกกันเนาะ บางคนก็มีความเชื่อนะ ถึงบ่ฮู้บ่เข้าใจก็เชื่อว่า โลกหน้ามีนะ ตายแล้วต้องได้เกิดใหม่นะ แต่บางคนก็บ่เชื่อนะ บ่เชื่อเลย บางคนก็ โอ้ มันบ่มีดอก โลกหน้าบ่มี ชาติหน้าบ่มีดอก ตายแล้วก็บ่ได้เกิด ก็มี บุคคลประเภทนี้ก็มีเนาะ อีกประเภทที่สามนี่เนาะ สงสัยอยู่ จักมีบ่ บ่มีบ่ บ่แน่ใจนะ สิว่าสุดโต่งนะ สุดโต่งไปฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็บ่เนาะ สิว่าบ่มีก็บ่ว่า สิว่ามีก็บ่ว่านะ คือก็ยังเป็นเพียงแต่ความสงสัยเนาะ ก็จะมาเว้าถึงผลดีผลเสียในสามจำพวกนี่นะ ว่าการที่เอิ้นว่าเป็นพวกที่หนึ่งนี่นะ คันถึงว่าเฮายังบ่ฮู้บ่เข้าใจ แต่ก็ยังเชื่ออยู่เนาะ ว่าชาติหน้ามี โลกหน้ามีนะ บุคคลประเภทนี้สิทำความดีหลายกว่าความชั่ว เพราะหยัง เพราะเขายังคิดว่า โอ้ บุญบาปนี่นะ เป็นโตส่งผลให้เฮานี่ไป เอิ้นว่าไปเกิดหั้นนะ ถ้าเฮาทำดีเฮาก็ได้ไปดี ถ้าเฮาทำชั่วเฮาก็ได้ไปชั่วจั่งซี้ ทำดีก็ไปเป็นมนุษย์ เป็นเทวดา เป็นเทวดาจั่งซี้ หรือว่าเกิดมาในที่ดีๆ ถ้าทำชั่วเฮาก็ตกนรกว่าซี้นะ เขายังมีความเชื่อแบบนี้นะ เขาก็สิทำความดีไว้เพื่อตน สั่งสมกุศลหลายกว่าการทำอกุศล การทำบาป แต่ถ้าบุคคลประเภทที่สองนี่เนาะ บ่เชื่อเลยนะ ว่าโลกหน้าบ่มี ตายแล้วบ่ได้เกิดนี่นะ กรรมดีกรรมชั่วที่ทำไปก็คือบ่ทำนะ ศูนย์ซี้นะ ลักษณะบุคคลประเภทนี้เนาะ เขาสิเฮ็ดความชั่วหลายกว่าความดีอะเนาะ เพราะเรื่องบุญเขาบ่เว้าถึงเลยแหละเนาะ เพราะเขาบ่เชื่อ เพราะฉะนั้นพวกนี้นี่ คันอันใดที่เขาเฮ็ดได้ เขาก็จะเฮ็ดในเรื่องที่มันตามใจชอบนั่นแหละ ตามใจอยากนะเนาะ มันจะเป็นแบบนั้น ตามใจชอบ ตามใจอยากของเขา เขาจะบ่เกรงกลัวเรื่องบาปอกุศลธรรม เพราะเขามีพื้นฐานความบ่เชื่ออยู่แล้ว เพิ่นจะเอิ้นว่าบุคคลประเภทนี้เป็นมิจฉาทิฏฐินะ บุคคลที่หนึ่งเขาจะเอิ้นว่าบุคคล เอิ้นว่าเป็นผู้สัมมาทิฏฐิ มีสัมมาทิฏฐิเบื้องต้น ความเห็นที่ถูกต้องเนาะ บุคคลที่หนึ่งนี่แม่นเป็นผู้มีสัมมาทิฏฐิ ความเห็นที่ถูกต้อง บุคคลที่สองนี่เป็นมิจฉาทิฏฐิ แบบอีหลีเลยแหละเนาะ มีความเห็นผิดนะ แต่สำหรับบุคคลที่สามเนี่ยเนาะ ก็คือเชื่อแน่บ่เชื่อแน่เนาะ กันๆ ไว้ แต่ก็ยังสิว่ามิจฉาทิฏฐิโดยแท้ก็บ่ มีสัมมาทิฏฐิโดยแท้ก็บ่ ก็ยังกันๆ ไว้อยู่ บ่เชื่ออยู่ ยังลังเลอยู่เนาะ เพราะหยัง เพราะเขาบ่ฮู้บ่เห็นน่ะเนาะ ว่ามันเกิดแนวใด บ่เกิดแนวใด เนื่องจากว่าอาจจะเป็นเพราะการศึกษา เฮายังบ่ทันได้เข้าถึงเนาะ เฮาบ่ฮู้เกี่ยวกับพุทธศาสนา เฮาบ่ค่อยได้เกี่ยวเนื่องกับพุทธศาสนานะ เฮาก็เลยบ่เข้าใจละเอียดเนาะ นะ ว่าเกิดแนวใดบ่เกิดแนวใดเนาะ เพราะฉะนั้นบุคคลนี่ก็สิทำกันกันไว้ เฮ็ดบุญกันกันไว้เนาะ ก็เฮ็ดแหน่บ่เฮ็ดแหน่ซี้นะ ในลักษณะแบบนั้นเนาะ เพราะฉะนั้นเนาะ มื้อนี้ก็จะได้นำเอาประเด็นเรื่องชาติหน้ามีบ่นะ ตายแล้วสิได้เกิดบ่นะ เนาะ มากล่าวสู่ญาติโยมได้ยินได้ฟังเนาะ หรือว่าจะเว้าว่าให้ญาติโยมได้ยินได้ฟัง เว้าไปเลยว่า ตอบให้คำตอบไปเลยว่า ชาติหน้านี่มีญาติโยมเนาะ ชาติหน้านี่มี ตายแล้วได้เกิดแน่นอนเนาะ ถึงญาติโยมสิบ่เชื่อหรือเชื่อหรือบ่เชื่อก็ตาม แต่ความจริงมันก็เป็นแบบนั้นนะ ชาติหน้ามีนะ กรรมดีมี กรรมชั่วมีผลนะ ทำกรรมดีก็ได้ดี ทำกรรมชั่วก็ได้ชั่ว ตอบตรงๆ ไปเลยเนาะ ตอบตรงๆ แนวนี้ญาติโยมเข้าใจบ่ อาจจะยังบ่ฮู้ด้วยตนเองอะเนาะ แต่ความจริงแล้วญาติโยมอาจจะเข้าใจ อยากฮู้แจ้งเห็นจริงด้วยตนเอง มันเป็นแนวใด ชาติหน้าเป็นแนวใด ก็เลยสิยกตัวอย่างให้ญาติโยมได้เห็นได้ยินได้ฟังว่า อาตมาสิสมมุติให้ญาติโยม คันญาติโยมอยากฮู้อยากเห็นด้วยตนเองอะนะ อุปมาเนาะ เปรียบเหมือน มุมหนึ่งเปรียบเหมือนคนตาบอดมาแต่กำเนิดนะ คนตาบอดมาแต่กำเนิดนี่ เขาบ่เห็นสี บ่เห็นแสงเนาะ บ่เห็นดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ ถามว่าเขามีความเชื่อเนาะ หรือบ่เชื่อ ถามว่าความจริงมันมีบ่เนาะ สีมีบ่ แสงมีบ่ ดวงจันทร์ดวงอาทิตย์มันมีบ่ ความจริงมันก็มี แต่เขาจะเชื่อหรือบ่เชื่อนะ มันก็อยู่ที่ความเชื่อของเขา แต่ความจริงมันมี จั่งซี้นะ เพราะฉะนั้นเฮาก็บ่ต่างกันเนาะ ผู้ใดยังบ่ทันได้เข้าใจลึกซึ้งเนาะ ยังบ่ทันได้เข้าใจลึกซึ้ง อยากฮู้อยากเห็นด้วยตนเอง เฮาบ่มีญาณหยั่งฮู้นะญาติโยมเนาะ เฮาเปรียบเหมือน เพิ่นเอิ้นว่าเปรียบเหมือนคนตาบอดมาแต่กำเนิดนะ เพราะฉะนั้นน่ะ ถึงเฮาจะฮู้หรือบ่ฮู้ก็ตาม ความจริงมันก็มี นรกมันก็มี สวรรค์มันก็มีนะ อาตมาจะยกตัวอย่างให้เบิ่งอีกเนาะ อย่างเช่น มื้ออื่นมีบ่นะ มื้ออื่นนะ ถามว่าเฮาเอามื้อ หรือว่าพรุ่งนี้นี่ มีบ่นะ ภาษาลาวจะว่ามื้ออื่นนะ ภาษาไทยจะว่าพรุ่งนี้นะ มีบ่ มันมีเนาะ แต่ถามว่าเอามาให้กันเบิ่งได้บ่ วันพรุ่งนี้หรือว่ามื้ออื่นนี่ มื้อที่จะมาข้างหน้านี่ เอามาให้เบิ่งบ่ได้นะ แต่ความจริงมันมีบ่ มีนะ อันนี้ก็เช่นเดียวกันเนาะ ญาติโยม ยกตัวอย่างให้เห็น เพราะฉะนั้นจั่งเว้าถึงว่าตายแล้วเกิดใหม่บ่ บาดนี้ได้ อันนี้เว้าถึงโลกเนาะ ที่ผ่านไปนี่เว้าถึงโลก โลกหน้ามีบ่ มีเนาะ บัดนี้จะเว้าถึงว่าตายแล้วได้เกิดใหม่บ่ นี่ ทีนี้เฮาสิฮู้จักว่าเกิดแนวใด บ่เกิดแนวใดนะ ญาติโยมหลายๆ คนนะ กะที่ยังสดับหน่อยเนาะ ได้ยินได้ฟังหน่อย ความเกิดนี่บางคน โอ้ ตายแล้วบ่ได้เกิดดอกนะ แต่ในความหมายเขาเกิดในความคิดของเขาคือหยังแน่นะ อันใดคือเกิดเนาะ เขายังบ่ทันได้เข้าใจซ้ำเนาะ บางคนนี่ก็ตีความหมายเอาว่าเกิดนี่เฉพาะมันเป็นมนุษย์เด้ บางคนก็ได้ เข้าใจแต่เท่านั้นว่า โอ้ ต้องเกิดมาเป็นมนุษย์นี่จึงเอิ้นว่าเกิดหั้นนะ อันนะ แต่ความหมายนี่พุทธเจ้าเพิ่นเว้าถึงภพภูมินี่เนาะ ภพภูมิที่เฮาจะต้องไปเกิดเนี่ยมันมีอยู่ห้าอย่างนะญาติโยม นรกก็แม่นเกิดคือกันได้ ตายไปแล้วไปนรกนี่ก็เกิดนะ กำเนิดเดรัจฉานนี่นะ หมูหมาเป็ดไก่นี่ งัวควายม้าเขาหยังต่างๆ เนาะ สัตว์เนี่ยนะ อันนี้ก็เกิด กำเนิดเดรัจฉานหรือว่าสัตว์เดรัจฉาน เป็นเปรตนี่ เปรตนี่ก็เกิด มนุษย์ก็เกิด เทวดาก็เกิดนะ เพิ่นบอกว่าห้าคติเนี่ยเนาะ ถ้าเฮาตายแล้วนี่ ถ้าเฮายังมีเชื้อเหลืออยู่นี่ เพิ่นว่าต้องไปเกิดในห้าภพภูมินี่ ห้าที่นี่ บ่ที่ใดก็ที่หนึ่งเนาะ บัดทีนี้นี่ บุคคลใดแน่สิได้ไปเกิดนะ พุทธเจ้าเพิ่นอุปมาอุปไมยว่า บุคคลใดสิได้ไปเกิด ก็คือคนที่มีเชื้อเหลือ คนที่มีเชื้อนะ คนที่บ่มีเชื้อนี่บ่แม่นนะ บ่ได้เกิด คนที่มีเชื้อเพิ่นเปรียบคือกันกับไฟเนี่ยนะ มันสิลุกได้เพราะหยัง ไฟ มันลุกได้เพราะเชื้อนะ เหมือนกับตะเกียงเฮานี่เนาะ เพราะอาศัยไส้และก็น้ำมันนะ เป็นเชื้อหล่อเลี้ยง มันถึงจะลุกได้นะ เหมือนกับกองฟืนกองไฟเนี่ยนะ กองห้าเนี่ย มันสิลุกได้เพราะอาศัยไม้นะ มันจึงลุกโพงๆ อยู่ได้ เพิ่นยังบอกว่า เฮาบัญญัติการเกิดนี่สำหรับสัตว์ผู้มีอุปาทาน บ่แม่นสำหรับสัตว์ผู้บ่มีอุปาทานนะ อุปาทานในที่นี้คือเชื้อ เชื้อเหลือเนาะ ผู้ยังมีเชื้อ เชื้อในที่นี้โตอันใดคือเชื้อเนาะ ก็เว้าถึงความยึดมั่นถือมั่นนะ ความตัณหาก็แม่นเนาะ อุปาทาน ความยึดนะ ความหมั้นหมายหยังต่างๆ อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าเชื้อ เชื้อเหลือ บัดนี้เพิ่นเปรียบคือกันกับเนาะว่า เพิ่นก็เลยถามต่อไป ผู้คนถามนะ เขาก็เลยถามต่อไป มีคำถามขึ้นมาว่า ถ้าไฟลุกโพลงๆ อยู่นี่นะ แล้วมันปลิวไปนะ มีลมพัดปลิวไปนะ แต่ว่าถ้าว่าไฟน่ะมันยังมีเชื้ออยู่นะ อันใดเป็นเชื้อของไฟน่ะนะ วัจฉะถามพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าเลยว่า ลม มีลมนั่นแหละเป็นเชื้อของไฟนั่น ถ้าถือว่ามันยังมีเชื้ออยู่ เพราะว่าพระพุทธเจ้าว่า ฟืนได้เป็นเชื้อของไฟ แม่นบ่ ว่าเชื้อของมันลุกได้เพราะอาศัยด้นฟืน หรือว่าอาศัยไส้ คันแม่นตะเกียงก็ได้ แต่ว่าถ้ากองห้านี่ เวลาเฮาจูดมันสิปลิวไปเนาะ มีไฟปลิวไปจั่งซี้นะ ว่าอันใดเป็นเชื้อ แต่ว่ามันยังมี ถ้าว่ามันบ่มีฟืนหั้นนะ มันปลิวไป อันใดเป็นเชื้อของมัน พุทธเจ้าว่าอันนั้นคือลม ลมเป็นเชื้อของไฟนะ เพิ่นก็เลยถามต่อไปว่า ถ้าหากคนเฮานี่นะ ตายแล้วว่าซั่นนะ ตายแล้วนี่ กายนี่ก็ยัง กายนี่ก็ถูกทำลายแล้ว ตายแล้ว กายใหม่ก็ยังบ่ได้นะ กายนี่ก็คือใจขาดละ กายใหม่ก็ยังบ่ทันได้ไปเกิด อันใดเป็นเชื้อของการเกิดนะ เนาะ อันใดเป็นเชื้อของการเกิด เหมือนกับว่าเฮาตายปุ๊บลงไปนี่เนาะ ญาติโยม กายนี่ก็แตกทำลายแล้ว กายที่เฮามีอยู่ปัจจุบันนี่ก็แตกทำลายพอดี คำว่าแตกทำลายก็คือตายเนาะ ตายแล้ว บ่คืนอีกแล้ว กายใหม่ก็ยังบ่ทันได้นะ ช่วงระยะนี่มันอยู่ในระหว่างกลางนะ สัมภเวสีอะเนาะ อยู่ในระหว่างกลาง ยังบ่ทันได้เกิด บ่ทันได้ภพหั้นนะ ยังบ่ทันได้สถานที่เกิดนะ เพิ่นบอกว่าอันใดเป็นเชื้อให้เขาได้ไปเกิด เป็นเหตุให้เขาได้ไปเกิด เพิ่นบอกว่าคือตัณหา ตัณหาความทะยานอยากนี่เป็นเหตุ หรือว่าเป็นเชื้อให้เกิดใหม่เนาะ อันใดญาติโยม เพราะฉะนั้นจั่งว่าเว้าว่าผู้ที่จะไปเกิดใหม่นี่คือผู้ที่เบิดเชื้อแล้วนะ ผู้ที่จะไปเกิดใหม่คือผู้ที่ยังมีเชื้อนะ ยังมีเชื้ออยู่ แต่ว่าผู้ที่บ่ไปเกิดอีกแล้วนี่ คำว่าบ่ไปเกิดนี่คือปรินิพพานนะญาติโยม บ่หมายถึงว่าสูญนะ ผู้ที่บ่ไปเกิดนี่คืออรหันต์ พระอรหันต์บ่ไปแล้ว นรก กำเนิด เดรัจฉาน เปรต มนุษย์ เทวดาบ่ไปแล้ว ก็คือเข้าสู่ปรินิพพาน อันนั้นคือสิ้นสุดในการเกิด ผู้ที่บ่ไปเกิดนี่คืออรหันต์ เพื่อเพิ่นสิยุติในการเกิดได้นะญาติโยม เพิ่นต้องบำเพ็ญเพียร ต้องฝึกฝนหล่อหลอมจิตใจเพื่อให้เบิดตัณหา เพื่อให้ดับกิเลสได้ อันนั้นคือผู้ที่สิ้นอาสวะ สิ้นกิเลส ผู้นั้นคือผู้ที่หยุดการเกิดได้ การเกิด การแก่ การตายได้นะ เพราะฉะนั้นแล้วญาติโยม ถ้าเฮายังบ่ทันได้ประพฤติปฏิบัติ อย่าสู่คิดเนาะว่าเฮาสิบ่ได้เกิดใหม่แน่นอน ให้เข้าใจว่าตอนนี้เฮายังมีตัณหาอยู่บ่ ตัณหายังหลายอยู่บ่ คันตัณหายังหลายนี่นะ จั่งใดเฮาก็ได้เกิดแน่นอน เอ้า ญาติโยม จั่งใดเฮาก็ได้เกิดแน่นอน บ่ต้องสงสัยดอกนะ บ่ต้องสงสัยเรื่องนี้นะ ว่าสิได้เกิดหรือบ่ได้เกิด เบิ่งที่โตเฮาว่าเฮายังมีตัณหาอยู่บ่ ยังมีความยึดมั่นถือมั่นอยู่บ่ ยังมีโตกูของกูอยู่บ่นะ อันนี้แหละเป็นเหตุให้เฮาเกิด ญาติโยม ยังมีความยึดมั่นว่านี่คือเฮาบ่ สำคัญมั่นหมายบ่ว่านี่เป็นเฮา รูปนี่เป็นเฮา เวทนาเป็นเฮา สัญญาเป็นเฮา สังขารเป็นเฮา วิญญาณเป็นเฮา แต่พระอรหันต์นี่เพิ่นบอกว่าบ่ได้ว่าเฮาแหละเด้ รูปบ่แม่นของเฮา เวทนาบ่แม่นของเฮา สัญญาบ่แม่นของเฮา สังขารบ่แม่นของเฮา วิญญาณบ่แม่นของเฮา แต่เฮานี่ยังมีเฮาอยู่ ในเมื่อเฮามีเฮาปุ๊บนะ บ่ว่าจะเป็นรูปเป็นนามก็ตามเนาะ ขันธ์ห้า ญาติโยมรู้จักขันธ์ห้าอยู่บ่ ขันธ์ห้านี่คือรูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ ที่เฮามีอยู่ในนี่นะ ในก้อนกายนี่นะ อันนี้เอิ้นว่ารูปขันธ์ ญาติโยม ประกอบด้วยหยัง ประกอบด้วยดิน น้ำ ไฟ ลม เอิ้นว่ามหาภูตภูตสี่ ในก้อนกายเฮานี่ญาติโยม มีทั้งน้ำ มีทั้งดิน ส่วนที่เป็นของแข็งนะ เพิ่นเอิ้นว่าธาตุดิน ธาตุน้ำก็คือเลือด โลหิตหยังต่างๆ นี่เนาะ หรือว่าน้ำลาย น้ำหนอง น้ำเสลดหยังต่างๆ เอิ้นว่าธาตุน้ำ ธาตุไฟคือความอบอุ่นในร่างกาย ธาตุลมคือหายใจเข้าหายใจออก หรือว่าลมที่หมุนเวียนไปมาในร่างกาย อันนี้เอิ้นว่าธาตุลม มีครบในรูปขันธ์แม่นบ่ เวทนาเด้นะ คือความสุขความทุกข์ บ่สุขบ่ทุกข์นี่นะ อันนี้เอิ้นว่าเวทนาขันธ์ มีนำเฮาครบแม่นบ่ รูปขันธ์ก็มีนำเฮา เวทนาขันธ์ก็มีนำเฮา สัญญาเด้ ความจำได้หมายรู้นี่มีนำเฮา สังขารความคิดปรุงแต่งเด้ ความคิดนี่มีบ่ มี วิญญาณคือความรับรู้ทางตา ทางหู ทางดัง ทางลิ้น ทางกาย ทางใจ อันนี้นี่เพิ่นเอิ้นว่าขันธ์ห้าเนาะ ในหั้นจะมีว่าเฮา โตเฮา เฮารู้สึกสุข เฮารู้สึกทุกข์ รู้สึกบ่สุขบ่ทุกข์ เฮาจำได้หมายรู้ จำนั่นจำนี่นะ เฮาคิด เฮาปรุง เฮาแต่ง เฮาฮู้นั่นฮู้นี่ คือความเป็นเฮานี่มันจะอยู่ประกอบในขันธ์เลยนะ มันจะอยู่ประกอบในขันธ์ทั้งห้าเลย บ่มีปฏิเสธว่าอันนี้บ่แม่นเฮาอะนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนาะ แต่เมื่อใดใจขาดปุ๊บ ยังเหลือแต่ใจอะนะ ใจเพิ่นเอิ้นว่าวิญญาณขันธ์ ความเป็นเฮามันก็ไปอยู่ในหั้นนะ ญาติโยม ถ้าว่าขณะนั้นนะ ใจสิขาดปุ๊บ ใจขาดปุ๊บแล้วนะ ญาติโยม เอิ้นว่าบ่แม่นใจขาดอะ คือว่าลมหายใจมันดับ ขันธ์นี่ รูปขันธ์นี่มันแตกทำลายจั่งซี้นะ จิตของเฮานี่ ใจของเฮานี่ไปหาภพใหม่ หาที่ตั้งใหม่ ญาติโยม อันนั้นคือบ่อนเกิดใหม่เฮาเนาะ ไปจุติอยู่ไส ไประลึกถึงหยัง เพิ่นบอกว่า เมื่อบุคคลคิดถึงสิ่งใด ดำริถึงสิ่งใด มีจิตฝังลงไปในสิ่งใด สิ่งนั้นย่อมเป็นที่ตั้งของวิญญาณ วิญญาณก็คือขันธ์ห้านี่เนาะ ผู้รับรู้ในอารมณ์นี่เนาะ เอิ้นว่าวิญญาณขันธ์นะ ไปรับรู้หรือว่าไปตั้ง อันนั้นคือเอิ้นว่าได้รูปใหม่ ได้รูปนาม ไปตั้งใน เอิ้นว่าได้นามรูปละนะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเฮาคิดถึงเรื่องอกุศลเฮาก็ไปอบาย นรกกับเดรัจฉานเปรตนี่ในสามภพภูมินี่เนาะ จิตที่เป็นอกุศลได้ ถ้าจิตที่เป็นกุศลก็มนุษย์เทวดาหั่นนะญาติโยม เพราะฉะนั้นมันสำคัญอยู่ที่จิตของเฮาว่าไปฮับรู้เรื่องใดก่อนจะตาย ฮับรู้อกุศลบ่หรือกุศล ถ้าอกุศลไปสามคติหั่นเนาะ ถ้ากุศลไปสองนะ อันนี้สำหรับผู้ที่จะเกิดแบบใดก็คือนี้เนาะ พอในหั่นนะเฮาบ่ยอมถิ่มว่าความเป็นเฮานี่ มันถิ่มบ่ได้ เพราะเฮาบ่ได้ฝึกฝน บ่ได้ศึกษา บ่ได้ เอิ้นว่า บ่ได้ฮู้แจ้งนะ สิไปถิ่มจั่งใด บ่แม่นเฮาจั่งใด เฮาก็บ่จักเนาะ นี่ยกตัวอย่างให้เห็นและบอกตามความจริงแบบนี้นะ ให้ญาติโยมได้ยินได้ฟังว่า เออ นี่คือความเป็นเฮานี่ มันมีครบอยู่ในเฮาเลยเนาะ ปฏิเสธบ่ได้ว่าบ่แม่นเฮาอะนะ แต่ความจริงแล้วมันบ่แม่นเฮา แต่ความยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ทั้งห้านี่ว่านี่เป็นเฮา แต่ความจริงแล้วมันบ่แม่นเฮานะ ถามว่าดินนี่เป็นของไผ ดินนี่ บ่ว่าดินภายนอกภายในนะ ลม บ่ว่าลมภายนอกภายในนะ ไฟ บ่ว่าไฟภายนอกภายในนะ น้ำภายนอกภายใน มันอันเดียวกันนะ เพียงแต่รูปขันธ์นี่มันมาประชุมกันซื่อๆ เอิ้นว่าธาตุสี่มาประชุมกัน ธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุไฟ ธาตุลม มันมาประชุมกัน มันเป็นรูปขันธ์ แล้วสัตว์ผู้มีความ เอิ้นว่ามีอวิชชาความบ่ฮู้น่ะ มาหลงขันธ์ทั้งห้าว่า อันนี้เป็นเฮา อันนี้เป็นเฮา ซี้นะ ยึดถือเอา นี่เนี่ยเพิ่นจะเอิ้นว่าผู้ที่ยังมีเชื้ออยู่ ผู้ที่ยังมีเชื้อเนาะ เพราะฉะนั้นได้เกิด ผู้นี้ต้องได้เกิด สัตว์ผู้นี้ต้องได้เกิด แต่สำหรับผู้ที่ฝึกฝนหล่อหลอมศึกษาด้วย เอิ้นว่าอาศัยคำสอนพุทธเจ้า และมาอบรมบ่มสอน และมาเข้าอกเข้าใจตามความเป็นจริงว่า อันนี้มันบ่แม่นเฮา เห็นแจ้งแทงตลอดจนคลายความยึดมั่นถือมั่นออกไป เบิดเชื้อ เบิดตัณหา เบิดความทะยานอยากในขันธ์ทั้งห้า ถิ่มสละถิ่ม ปล่อยวางได้นะ อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าผู้นี้เบิดเชื้อละ <coughs> ผู้นี้เบิดเชื้อละ และเบิดตัณหาละ เบิดความอยากละนะ ไอ้ผู้นี้นี่ไปนิพพานก็คือผู้ที่บ่ต้องเกิดนะ เพราะฉะนั้นผู้ที่จะฝึกฝนได้ระดับนี้มันบ่แม่นของง่าย ผู้ที่จะได้ยุติการเกิดได้บ่แม่นของง่าย ผู้ที่จะเกิดเนาะ ผู้ที่ต้องเกิดนี่มันก็บ่แม่น บ่ต้องฝึกเลยนะ มันเกิดมาตั้งแต่เบื้องต้นเลยนะ เพราะฉะนั้นแล้ว ให้ญาติโยมได้เข้าใจว่าเฮาต้องเกิดได้ญาติโยมเนาะ ความเกิดนี่มีแน่นอนญาติโยม เพราะฉะนั้นแล้วถ้าคนเฮาฮู้ว่าเฮายังสิเกิดอยู่เนาะ ก็ต้องสั่งสมคุณงามความดีไว้อะเนาะญาติโยม เอิ้นว่าความดีนี่เฮาต้องสั่งสมตั้งแต่วันนี้นะ เฮ็ดตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไปนะ ตอนเฮายังมีชีวิตอยู่นี่แหละเฮ็ดคุณงามความดีได้เนาะ เพราะฉะนั้นบุญกุศลนี่จะเป็นสิ่งที่ติดตามเฮาไป เนาะ อันนี้แหละจะเป็นทรัพย์เนาะ เป็นทรัพย์ของเฮาเนาะ เอา มื้อนี้ก็สิขอฝากธรรมะเนาะ สำหรับประเด็นก็คือเว้าถึงโลก โลกหน้ามีบ่เนาะ และตายแล้วต้องได้เกิดใหม่บ่ซี้นะ เกิดบ่ เกิดมีบ่ ได้เกิดแท้บ่ ได้เกิดแท้เนาะ โลกหน้ามีแท้นะญาติโยมเนาะ เราจะมาตอบคำถามญาติโยมอีกที่เพิ่นถามในคอมเมนต์เนาะ สองครั้งละ บ่ทันได้ตอบเพิ่นเนาะ นี่ก็เลยสิมาตอบคอมเมนต์เพิ่นนำเนาะ เพิ่นถามว่าพุทธวจนะเนาะ มีความหมายสำคัญจั่งใดกับพุทธศาสนา ก็เลยสิตอบแปลตามโตเลยเนาะว่า พุทธะคือหยัง วจนะคือหยังเนาะ ก็เลยสิมาแปลตามโตเลยว่า พุทธะนี่ภาษาบาลีเพิ่นว่าแปลว่าผู้ฮู้ หรือว่าพุทธเจ้าเนาะ พุทธเจ้า วจนะนี่ก็คือคำสอนหรือว่าพระธรรมนั่นแหละเนาะ ของพุทธเจ้าที่เพิ่นได้ทรงแสดงนะ เอิ้นว่าคำเว้าหรือว่าคำแสดงที่เพิ่นได้ตรัสรู้ออกมานะ ได้บรรลุธรรม ได้ก็ได้ตรัสรู้ ได้ทรงแสดงออกจากปากเพิ่นหั่นแหละเนาะ นะ เอิ้นว่ามีพระพุทธเจ้าพระธรรมนะ ถ้าว่าบ่มีสองอย่างนี่ พุทธศาสนานี่จะเกิดขึ้นมาได้บ่นะ เนาะ เพราะฉะนั้นแล้วสำคัญหลายเนาะ พุทธวจนะนี่มันเป็นพุทธเจ้าและก็เป็นพระธรรมเนาะ หั้นนะ เพราะฉะนั้นแล้ว มีพระพุทธเจ้าแล้วก็มีพระธรรม คือสิ่งที่เฮาศึกษาเรียนรู้กันอยู่ในพระไตรปิฎกนี่ ล้วนแล้วแต่เป็นคำสอนพุทธเจ้าเนาะ แต่เพราะฉะนั้นแล้ว เอิ้นว่าคำสอนมีหยังแหน่ เพิ่นเอิ้นว่าพระสูตรนะ สุตตะ เคยยะ เวยยะ กรณะ คาถา อุทาน อิติวุตตกะ สาตกะ อภุตตธรรมะ เวทัลละ อันนี้คือเอิ้นว่าเป็นคำสอนพุทธเจ้าเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วเนาะ ในพระไตรปิฎกอิหยังต่างๆก็ดีเนาะ คันมันเป็นคำสอนพุทธเจ้า บ่รวมกับคำที่เพิ่นเป็นกาพย์เป็นกลอนบ่รวมเลยเนาะ คันมันเป็นคำนิยายอิหยังต่างๆก็บ่รวมเนาะ อันนี้เฉพาะเจาะจง เว้าเฉพาะเจาะจงคำสอนพุทธเจ้าที่ออกจากพระโอษฐ์ของเพิ่นเนาะ ออกจากปากของเพิ่น ที่เพิ่นได้ทรงแสดงออกมาหั้นนะ อันนี้ซึ่งมีความสำคัญหลายเนาะ สิ่งที่เอิ้นว่ามันเป็นภาษา พุทธะคือผู้ฮู้หรือว่าพุทธเจ้าเนาะ วจนะคือคำเว้าที่ออกจากปากที่เพิ่นได้ทรงแสดงออกมาเนาะ ซึ่งมีความสำคัญ คันเพิ่นบ่ได้แสดงธรรมนะ ถามว่าเฮาจะฮู้เรื่องบ่ ถ้าบ่มีพระพุทธเจ้าเด้ เฮาสิสามารถได้เป็นชาวพุทธอยู่นี่บ่นะ เอิ้นว่าพุทธศาสนานี่มาจาก พุทธะคือผู้ฮู้ ศาสนาคือการเข้าไปถือเนาะ เข้าไปเอาไปเป็นที่พึ่งนะ ของเฮาท่านทั้งหลายเนาะ เอิ้นว่าพุทธศาสนา เฮาถือพุทธศาสนานี่ก็คือถือพระพุทธเจ้าเนาะ เอาพุทธเจ้าเป็นสรณะ พระพุทธเป็นสรณะ พระธรรมเป็นสรณะ พระสงฆ์เป็นสรณะ เอิ้นว่าเอาเป็นที่พึ่ง ญาติโยม ทางจิตทางใจนะ เอิ้นนี่คือพุทธศาสนาเนาะ เจริญพร เอาก็ฝากเนาะ ญาติโยมได้ไปพินิจพิจารณาเนาะ ได้เฮ็ดคุณงามความดีเพื่อประโยชน์ตนหลายๆ เนาะ ขออนุโมทนาญาติโยมสำหรับผู้ที่ติดตามเข้ามารับฟังรับชม และขอให้เฮาทุกท่านทุกคนจงมีแต่ความสุขความเจริญเนาะ ในศรัทธาเนาะ ศีล สุตตะ จาคะ ปัญญา นำตนพ้นทุกข์เบิดทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ